การไปทำงานที่ไทยอาจดูน่าตื่นเต้น แต่ก็น่ากังวลไปพร้อมๆกัน คุณอาจได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ และหารายได้ได้มากขึ้น เมื่อจะไปทำงานที่ไทย ควรระมัดระวังเรื่องไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้น อย่างการถูกบังคับใช้แรงงานหรือการค้ามนุษย์ เรามาทำตามขั้นตอนต่อไปนี้กัน อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับงานให้เข้าใจ อย่าลืมขอใบประกาศรับสมัครงานที่เป็นภาษาของคุณ ซึ่งในนั้นควรประกอบด้วย คำบรรยายลักษณะงาน รายละเอียดเกี่ยวกับค่าจ้าง ชั่วโมงการทำงาน และวันหยุด ตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ทำงาน และระยะเวลาการจ้างงาน หากข้อเสนองานนั้นดูดีเกินจริง ก็อาจเป็นการต้มตุ๋นได้ นอกจากนี้ คุณควรทราบว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ค่าทำวีซ่า และลองเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายต่างๆ กับบริษัทจัดหางานเจ้าอื่นที่มีใบอนุญาตก่อนที่จะจ่ายเงิน ตรวจสอบว่านายหน้าและบริษัทจัดหางานมีใบอนุญาตและน่าเชื่อถือ คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าบริษัทมีใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่ โดยติดต่อสมาคมบริษัทจัดหางาน หรืออาจขอให้คนที่คุณไว้วางใจช่วยติดต่อสอบถาม บริษัทจัดหางานควรแจ้งให้คุณทราบเสมอในเรื่องของนายจ้างและตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ทำงาน รายละเอียดของลักษณะงานในสัญญา อาหารและที่พักที่นายจ้างจัดเตรียมให้ รายละเอียดการเดินทาง คอยระวังสัญญาณที่ไม่น่าไว้ใจ เช่น หากมีคนเสนอให้ปลอมแปลงเอกสารเพื่อขอวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน เรียกเก็บเงินเพิ่มเติมเพื่อช่วยคุณลัดขั้นตอนในการเดินทางเข้าไทย รู้ข้อมูลที่สำคัญและทำตามกฎหมายคนเข้าเมือง คุณควรอ่านและทำความเข้าใจสัญญาในภาษาของคุณให้ดี ก่อนที่คุณและนายจ้างของคุณจะเซ็นชื่อ คุณต้องมีหนังสือเดินทางที่ถูกต้อง ใบอนุญาตทำงานต้องออกโดยเจ้าหน้าที่ในประเทศไทย ระมัดระวังความเสี่ยงในระหว่างการเดินทางและเมื่อถึงประเทศไทยแล้ว เพื่อความปลอดภัย โปรดตรวจสอบรายละเอียดการเดินทาง รวมทั้งจุดแวะพักและจุดเปลี่ยนรถที่ชายแดน ไปจนถึงสถานที่ทำงาน เก็บเบอร์ติดต่อในกรณีฉุกเฉินไว้กับตัว เช่น บริษัทจัดหางาน นายจ้าง สถานทูตของประเทศคุณในไทย และหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง และถ่ายสำเนาหนังสือเดินทาง ใบรายละเอียดการเดินทาง และข้อมูลเกี่ยวกับงานฝากให้ครอบครัวของคุณที่บ้านเก็บสำรองไว้ หากคุณได้เซ็นสัญญาจ้างงานขณะอยู่ในประเทศของคุณแล้ว แต่เมื่อมาถึงไทยมีคนขอให้เซ็นสัญญาอีกฉบับที่ต่างออกไป คุณควรปรึกษาบริษัทจัดหางานของคุณ เพื่อตรวจสอบรายละเอียดในสัญญาฉบับใหม่ก่อนที่จะเซ็นชื่อ ในกรณีฉุกเฉิน คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากตำรวจหรือหน่วยงานรัฐได้เสมอ ขอให้เดินทางปลอดภัยจ้า